เมื่อกี้ ไม่ได้เอาไมค์มาไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์นะแต่ว่า พอดีเห็นช่วงน้ำลงต่ำสุดในรอบวันนะ วันนี้ตอนนี้ตอนนี้ หนึ่งจุดสอง เมตร ต่ำสุดในรอบวันแล้วก็เดี๋ยวมันจะพุ่งสูงขึ้นไปตอนเย็น อันนี้เราอยู่ใต้ระเบียงที่เป็น แหลมแท่นตรงนี้ ข้างบนจะเป็นระเบียง ช่วงน้ำขึ้นก็จะ เต็มไปหมดนะช่วงโซนนี้เห็นไหมไอ้บันไดที่จะขึ้นไประเบียงด้านบน ระเบียงตรงแหลมแท่น เราอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยบางแสนรอยัลบีชนะครับผม แต่เดี๋ยวตอนเย็นจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะช่วงที่พระอาทิตย์ตกนั่นแหละแต่ตอนนี้พา มาดูกันพอ คร่าวๆเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นจะมาอีกทีหนึ่งช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยงามอยู่นะถ้า ไม่เมฆครึ้มเกินไป สวัสดีนะครับคุณเล็กๆปล้อมๆวันนี้จริงๆจะออกมาหาซื้ออะไรที่เซเว่นนะครับผมก็เลยพอดีเห็นจังหวะน้ำลดลงต่ำสุดใน ตอนเช้า ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะแบบนี้นะมันจะถูกขับเคลื่อนไปจนถึงช่วงเช้า ถ้าเป็นช่วงเช้าเราจะเดินแบบนี้ แล้วก็เดินไปดูปูเสฉวน มาบางแสนต้องยำแม่ริ้วอร่อยค่ะผมอยู่ใกล้ๆยำแม่ริ้วเดินผ่านทุกวันยังไม่ได้กินเลยยำแม่ริ้วเนี่ย คือปกติทำกับข้าวกินเอง ก็เลย ไม่ได้ค่อยเข้าร้านนอกจากมีเพื่อนมานะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือชเวบจริงๆผมชเวบมาช่วง จะมาตรงนี้เซเว่นมันอยู่ตรงนี้ เซเว่นอยู่หน้าหาดตรงนี้ อันนี้แหลมแท่นล็อกที่เก้า จะมาที่เซเว่นแต่ว่าโอ้ย เราเดินข้ามแอ่งน้ำตรงนี้มานี่นะมันมันเป็นเวิ้งน้ำแต่จะไปตรงนี้ต้องย้อนกลับไปหรือไม่ก็ต้องไปข้างหน้า ไม่น่าไหวต้องย้อนกลับไปเพราะว่า โซนข้างหน้าแต่เปียก น้ำกำลังขึ้นนะครับเนี่ยเพราะว่ามันลงต่ำสุดในรอบ รอบกลางวันนี้ละกำลังจะโผล่สูงขึ้นไปตอนนี้ระดับน้ำ หนึ่งจุดสอง นะเห็นไหม หนึ่งจุดสอง เมตรเนี่ย โขดหินตรงนี้ ไม่สัมผัสน้ำเมื่อเช้านี่ผมไปยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมตอนที่ผมไปยืนอยู่มันน้ำขึ้นในระดับชานพักบันไดขั้นที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ดูดิ น้ำหายไปหมด หนึ่งจุดสอง เมตร เนี่ยกำลังขึ้นมา จำได้ไหมตอนเช้าที่เราไปยืนอยู่มันก็น้ำขึ้นประมาณชานพักบันไดชั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนะช่วงสูงสุดแต่ว่าช่วงเย็นช่วงน้ำขึ้นมานี่เห็นไหมโซนข้างล่างนี้มันจะเป็น ดูเสาแถวเรียงรายเดินไปถึงถึงปลายหาดบางแสนได้เลยเนี่ยช่วงที่ขยะมันซัดพามามันก็สะสมหมักหมมอยู่แถวนี้แหละ แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะมันไม่มีระเบียงตรงนี้นะมันจะมีแค่เป็นกำแพงกันคลื่นกันอะไรกำระเบียงตรงนี้ถูกมาสร้างขึ้นภายหลังแต่ก่อนมันจะคล้ายๆที่หาดวอนภาผมจะรีบพูดไปไหนเนี่ยร้อนเนี่ย จะรีบกลับ ทุกทีที่ไลฟ์เย็นๆอ๋อวันนี้มาจะมาซื้ออะไรกินที่นี่แล้วก็เลยถ่ายรูปเอาลงเพจเสร็จแล้วก็เลยเอ๊ะเห็นพอจะมีเวลาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะช่วงน้ำลงต่ำสุดของวันนะครับผมก็เลยไลฟ์ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันกำลังขึ้นมาแล้วพอมาช่วงเย็นน้ำก็น่าจะปริ่มพวกนี้แล้วนะผมว่า ไปแล้วนะครับผมคุณมะม่วงดิบจะเปรี้ยวไปไหน ห้าหกเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับผม สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ช่วงพระอาทิตย์ตกอาจจะได้เจอพระอาทิตย์ที่ อัสดงที่สวยงามนะครับผม สำหรับเที่ยงนี้ ผมขอเอาตัวเข้าไป ทอดกรอบก่อนตอนนี้เกรียมแล้วนะฮะ สวัสดีครับ